เชี่ย ชีวิตที่แล้วกูทักมันว่าอะไรวะ เฮ้ย นาย
นายคนวันนั้นนี่
ใช่ เราเองอะ เอ้ยนาย สนใจเข้าไปข้างในกับเราปะ เข้าไปข้างในทำอะไรสนุกสนุกกันไง คืออันเนี้ยมันเป็นห้องซ้อมดนตรี แล้วก็พี่เจ้าของห้องซ้อมเนี่ยเขาเพิ่งซื้อ Gibson ตัวใหม่มาเผื่อสนใจเข้าไปลอง
อ๋อ เออไม่เป็นไรอะขอบคุณนะ
นาย
เชี่ย
ไอ้นัท ไอ้นัทรอกูก่อน
มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
คือกูไม่ได้ต้องการอะไรจากมึงกูแค่อยากจะชวนมึงเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย เอ้า โอ้ย